นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องแปลกๆที่คุณนุกูลเล่าให้ฟังนะครับคือคุณนุกูลเนี่ยเป็นชาวประมงอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ เล่าให้ฟังบอกว่าปู่เนี่ยให้เหรียญร.5มาเหรียญหนึ่งปู่บอกว่า ไอ้ทิศ นี่เหรียญรัชกาลที่5นึงมึงเก็บไว้ให้ดีนะ เวลาไปไหนมาไหนเอาติดตัวไปนะปู่ให้ แกก็รับเหรียญร.5ซึ่งเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้อย่างดี ซึ่งพิจารณาดูแล้วก็เป็นเหรียญธรรมดาธรรมดานะคงไม่มีอะไรที่จะพิเศษนอกเหนือไปจากนั้น แต่ว่าแกออกจากบ้านทีไรก็นำเอากลัดในกระเป๋าเสื้อทุกครั้ง ก่อนที่แกจะไปออกเรือเรือนี่อยู่ในคลองปากน้ำชุมพรต้องขี่รถไปอีก7 กิโล คืนนั้นแกตื่นนอนตอน 2:00 กว่าๆเสร็จแล้วครึ่งหลับครึ่งตื่นได้ยินเสียงของผู้ชาย ฟังน้ำเสียงดูแล้วมีอำนาจลึกลับยังไงไม่รู้ เสียงนั้นบอกว่านี่เธอระวังตัวเธอให้ดีนะ แกก็สะดุ้งลุกขึ้นนั่งทันทีมองหาต้นเสียงของผู้พูดในความมืดแล้วก็เปิดไฟก็ไม่เห็นมีใครนอกจากเมียกับลูกคนเล็ก เสียงนั้นน่ะเหมือนกับยืนพูดอยู่ข้างเตียงเอ๊ะแล้วทำไมไม่มีตัวตน ผีหลอกวิญญาณหลอนซะละมั้งแกก็ปลุกเมียขึ้นมาถามดูให้แน่นอนว่าได้ยินเสียงคนพูดหรือเปล่าเมียมองหน้าเลิกลักเลิกลักพร้อมกับสั่นหัว ฝันไปละมั้งเมียว่างั้นแล้วก็ลุกขึ้นไปห้องน้ำเตรียมตัวหุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตรแล้วก็ให้เด็กไปโรงเรียน คุณนุกูลไม่นอนแล้วลุกขึ้นไปอาบน้ำที่ชายคาบ้านแล้วก็กลับมาแต่งตัวเพื่อไปเรือ ก่อนจะออกจากบ้านแกก็เอาเหรียญร.5ห่อผ้าเช็ดหน้าที่สะอาดเอากลัดเข้าไปในกระเป๋าเสื้อออกจากบ้านคว้ามอเตอร์ไซค์ขับไปเรื่อยๆวันนั้น แกไปวางอวนก็ลืมเรื่องเมื่อคืนเสียสนิทจนกระทั่งวางอวนกู้อวนเสร็จก็ได้ปลามามากพอสมควรขึ้นปลาเสร็จก็จ่ายวิกให้ลูกน้องคนละ50 บาทก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงเสร็จ แกก็กลับบ้านเพราะว่าต้องทำงานที่บ้านอีกเยอะ ขับรถเครื่องมาเรื่อยๆประมาณสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เมื่อขับถึงปากทางเข้าบ้านจิตใจกลับบอกว่าให้ไปหาสตอบ้านพี่สาวมาจิ้มน้ำพริกสักฝักสองฝักเจริญอาหาร ก็เลยตัดสินใจขับรถผ่านไปมุ่งหน้าไปบ้านพี่สาว แกก็มองไปทางกระจกมองหลังเห็นรถประจำทางสายปากน้ำทุ่งมะขามวิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว แกก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อจะเลี้ยวเข้าถนนลูกรังไปบ้านพี่สาว มองทางกระจกก็เห็นรถกระชั้นชิดเข้ามาชนิดที่ไม่ได้แตะเบรกพอเห็นสัญญาณไฟเลี้ยวจากรถคุณนุกูลซึ่งจะเลี้ยวพอดีก็มีเสียงโครม รู้ตัวว่าถูกชนแน่แล้วแต่ทำอะไรไม่ทันมารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล เพื่อนไตคนหนึ่งก็ถามตอนที่ลืมตาขึ้นมาเอ๊ะ เอ็งมีดีอะไรวะไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนี่ยว่าหนังถลอกนิดหน่อยเลือดซิบซิบ ตอนนั้นมีคนมาเยี่ยมหลายคนพร้อมกับเมียซึ่งนั่งร้องไห้ซะตาบวมเนี่ย คุณนุกูลก็ลุกขึ้นนั่งรู้สึกเคล็ดขัดยอกตรงหัวเข่าและที่แขนคลำที่อกเสื้อเอาเหรียญยังอยู่ แกก็ล้วงขึ้นมาพนมไหว้เหนือหัวพร้อมกับเอาให้เพื่อนดูเอ้ยเหรียญร.5นี่ว่าได้มาจากไหนวะเนี่ยมีกี่เหรียญให้กูมั่งดิเช่าก็ได้วะ คุณนุกูลก็ไม่ตอบแต่ใจกระหวัดไปถึงคำเตือนเมื่อคืนถึงได้รู้ว่าน้ำเสียงนั้นคงจะเป็นของร.5ที่มาเตือนแกก็ขนลุกเกลียวขึ้นมาทันที เมื่อไม่ได้เป็นอะไรมากหมอก็ให้กลับบ้าน รถประจำทางที่ชนคุณนุกูลนั้นเขารับผิดชอบทุกอย่างมารู้ภายหลังว่ารถของเขาเบรกแตกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็วิ่งมาด้วยความเร็วจะเอาของที่ซื้อมาไปไว้บ้านแล้วก็จะกลับมารับนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณนุกูลนะบั้นท้ายยุบเข้าไป รถถูกลากติดหน้ารถเข้าไปในป่าเกือบ50 เมตรรถทั้งคันเกือบใช้การไม่ได้แต่เขาก็ซ่อมให้เพื่อให้ใช้งานได้อีก ตอนที่แกถูกชนนั้นเหมือนมีแรงปะทะที่หนักผลักตัวแกมาทางด้านซ้ายกระเด็นออกมาเหมือนจับเอามานอน ซึ่งแกก็สลบไป พระองค์ท่านมาช่วยชีวิตแกไว้ เมื่อกลับจากโรงพยาบาลแล้วคุณนุกูลก็นอนให้เขานวดเพื่อให้คลายขัดยอกเกือบ4 ทุ่ม หมอเส้นก็ลากลับ แกก็เขย่งไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้านอนนอนก็นอนไม่หลับคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนบ่าย นอนนึกไปถึงเหรียญและคำเตือนการที่พระองค์ช่วยผลักตัวแกให้พ้นจากการถูกชน แล้วแกก็ม้อยหลับไปตอนไก่ขันแล้วเสร็จแล้วก็มีเสียงดังขึ้นอีกที่ข้างเตียง เธอยังไม่หมดกรรมนะ ฉันช่วยเธอได้เพียงให้รอดชีวิตเพื่อใช้กรรมของเธอ เธอระวังตัวอีกนะจะเดินไม่ได้เพราะน้ำฉันไปละ แกก็สะดุ้งตื่นเสียงของพระองค์ท่านอีกแล้ว แกขนลุกสู้ยกมือพนมไหว้เหนือหัว หลังจากคืนนั้น ความเป็นปกติก็คืนสู่สภาพร่างกายของแกแล้วแกก็ลืมไปซะสนิทแต่ก็ยังพกเหรียญร.5เดี๋ยวจะมีมือดีมาขโมย ไปเสียฉิบ วันนั้นคุณนุกุล ก็ถามยี่ชิวซึ่งเป็นน้องชายว่าไอ้แก้วไม่มาเหรอ เห็นมันบอกว่าจะไปงานบวชน้องชายที่สาพลีนั้น3 วันถึงกลับฮะ วะแล้วกันแล้วใครจะดำน้ำไปทำอวนใต้น้ำอ่ะ แกก็รำพึงรู้ตัวเองว่าจะต้องทำหน้าที่นี้ เมื่อคนดูปลาสั่งวางอวนแล้ว คุณนุกูลก็วิ่งเรือวางอวนล้อมปลาแล้วสั่งให้น้องดูแลเรือข้างบนแกก็เตรียมตัวลงน้ำ เอาแว่นดำน้ำสวมหัวเสียงเครื่องยนต์ปั๊มลมดังกระหึ่ม ลมวิ่งมาตามสายยางดังฟีฟีตลอดลูกน้องที่ดำน้ำ5 คนนั้นเขาลงไปแล้วแกก็ลงตาม น้ำทะเลใสแจ๋วลึกลงไปเป็นแนวหินปะการังเป็นเงาตะคุ่มดำทะมึนฝูงปลาเป็นหมื่นตัวว่ายเวียนวนอยู่ไปมาพอรู้ตัวว่าเกิดอันตรายกับตัวเองแล้ว เป็นปลาสีกุลผีราคาไม่กี่บาทต่อกิโลแต่ก็เอามากเข้าไว้ คงจะได้หลายหมื่นบาทแกก็ดำลงลึกไปอีกผ่านฝูงปลาลงไปพวกมันแตกคือเหมือนผึ้งแตกรัง นอกจากปลาสีกุลผีแล้วก็ยังมีปลาสาก ปลาสีจิ้นปะปนกันอีกหลายพันกิโล อวนวงนี้วางลงบนหินกองชุมพรน้ำลึกประมาณ 19-20 วา คนไม่มีความชำนาญทางด้านนี้มักจะไม่อยากเสี่ยง โดนน้ำบีบตัวเองไม่ตายก็เป็นอัมพาตเดินไม่ได้ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆแกก็เดินอยู่ในน้ำบนหินกองดึงหินนำไปกองกองรวมไว้ให้คนบนเรือดึงเนื้ออวนขึ้นมาง่ายขึ้น แล้วก็ต้องช่วยเก็บอวนที่ติดหินปะการัง เมื่อเห็นว่าเนื้ออวนและสายเชือกที่ผูกตะกั่วถูกคนบนเรือดึงขึ้นไปหมดแล้วพวกที่อยู่ใต้น้ำนานเกือบ3 ชั่วโมงก็ค่อยๆลอยตัวขึ้นบนผิวน้ำ ขณะลอยตัวนั้น นุกูลก็ชักมีอาการไม่ดีซะแล้วขึ้นเรือเกือบไม่ได้ก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นเรือได้ก็ถอดแว่นออก นอนแผ่หราหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกับโดนตัวอะไรดูดแรงดูดเลือดออกไปจากร่างจนหมด พวกน้องๆหลานๆเห็นอาการของแกต่างก็เอายาดมมาให้ดมยาหม่องก็ถูนวดลงไปตามแขนตามขา แกก็ฟื้นขึ้นมาอีกทีมาอยู่ในตัวเก๋งเรือแล้ว ส่วนล่างของนุกูลขยับไม่ได้แล้วขาและบริเวณสะโพกเหมือนเป็นเหน็บชาไปทั้งสองข้างกระดิกนิ้วได้เท่านั้นเอง เอาเขาแล้วละมั้งโดนอัมพาตเล่นเขาให้แล้ว หมอเส้นก็มาช่วยบีบนวดทุกวัน ก็เลยได้งอเข่าบ้างแต่จะลุกขึ้นยืนไม่ได้ไม่มีแรงจะยันกายลุกขึ้นซึ่งตั้งแต่ท่อนบนขึ้นมาก็ยังปกติดี แม้แต่จะขี้เยี่ยวก็ยังลำบากต้องลำบากกับลูกเมียที่ต้องคอยเอาใจใส่เหมือนเด็กๆนุกูลก็นอนคิดถึงคำเตือนลึกลับมีอำนาจเมื่อคืนนั้นและให้นึกถึงว่าต้องใช้กรรมแกก็นึกไม่ออกว่าไปทำกรรม กับใครหรือว่าสัตว์ชนิดไหนนึกยังไงก็นึกไม่ออก มานึกได้เมื่อหลานชายไปทำธุระที่จังหวัดภูเก็ตเล่าว่าได้เห็นเก้งวิ่งตัดหน้ารถที่จังหวัดระนอง ซึ่งตัวเขานั่งอยู่หน้ารถจึงได้เห็นเก้งซึ่งเป็นสัตว์พอมีอยู่บ้างทางระนองซึ่งมีป่าอุดมสมบูรณ์ เก้งกวางกระจงเนื้อทรายสัตว์พวกเนี้ย แถวบ้านคุณนุกูลเมื่อก่อนเยอะกินกันไม่หวาดไหวได้มาจากการยิงบ้างทำแร้วดักบ้างขุดหลุมพรางบ้างแล้วก็อื่นๆเพื่อให้ได้สัตว์เหล่านี้มากิน มาทำแห้งแล้วก็หนังเขาเอาไว้ขาย แกนะไม่ได้ทำหรอกสมัย40ปีที่แล้วนะแกอายุแค่ 7-8 ขวบเท่านั้นเอง ตามพ่อเขาไปทำไร่ข้าวโพดระยะทางที่ผ่านไปนั้นยังเป็นป่าอยู่มากกว่าจะไปถึงไร่นี่เดินเหงื่อแตกเลย พ่อก็เลยทำแล้วดักไปตลอดทางตอนเช้าไปไร่ก็กู้แล้วไปด้วยก็ได้กระจงมั่งไก่ป่ามั่ง เสร็จแล้วพ่อก็เอาไปทำที่ ห้างไร่หรือว่าขนำ ถอนขนตัดคอตัดตีนเอาตับมาต้มมาย่าง เอาหม้อเตาไปไว้ที่นั่นเลยขากลับก็เอากลับบ้านแจกจ่ายพี่น้องหรือว่าขาย ถ้าหากยังเป็นพ่อก็ผูกขาไว้ฆ่าทีหลังแต่ส่วนมากจะตายเพราะบ่วงแร้วมันรัดคอพอดีแล้วก็มีมากเหมือนกันที่แร้วผูกเข้าที่เอวแขวนตรงเตงถ้าติดตั้งแต่หัวค่ำคิดดูก็แล้วกันเลือดจะไปหล่อเลี้ยงส่วนขาและสะโพกได้ยังไง ก็เหมือนกับที่แกเป็นอยู่นี่แหละ นะ นุกูลไม่ได้ทำเองแต่พ่อเป็นผู้ทำทารุณกษัตริย์เหล่านั้นมันไม่ได้ย้อนเข้าตัวพ่อแต่มันย้อนเข้าตัวนุกูลคนเดียวพี่และน้องไม่มีใครโดนเหมือนกับแกเลยทั้งที่พวกเขาก็กินสัตว์แบบนั้นเหมือนกัน หรือจะเป็นเพราะว่าแกตามพ่อไปในไร่เห็นสัตว์เหล่านั้นติดแล้วแล้วก็จะดีใจเห็นสัตว์ดิ้นทุรนทุรายสนุกชอบใจปรบมือซะด้วยด้วยความคึกคะนองไปตามประสาเด็ก สัตว์เหล่านั้นตัวแล้วตัวเล่าต้องตายไปด้วยน้ำมือของพ่อ พ่อก็เคยบอก สัตว์เหล่านี้มันเป็นอาหารของคนเราเว้ยนะอย่าไปนึกบาปบุญอะไรเลย นุกูลก็ไม่ได้พูดอะไรมองพ่อถอนขนกระจงไปเรื่อยๆขณะนั้นแกไม่ได้คิดอะไรเลยที่ถามพ่อว่าไม่กลัวบาปบุญนั้นเพราะว่าแกไปวัดกับย่าพระเทศเรื่องการฆ่าสัตว์แกก็เลยเก็บเอามาถามพ่อแต่ได้รับคำตอบจากพ่อไม่กระจ่างนัก เสร็จแล้วพ่อก็จากไปเมื่อพ่ออายุได้50เศษแล้วน้องคนเล็กตอนนั้นอายุได้แค่10 ขวบ พ่อไม่ได้ใช้เวลาในการชดใช้กรรมที่ทำไว้กับสัตว์เหล่านั้น แต่เวรกรรมมันตกทอดมาถึงลูกหลานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นเวลาเกือบ5 ปีนุกูลต้องขายที่ดินรักษาตัวทั้งหมดทั้งแผนโบราณและหมอหลวงถึงได้มีอาการดีขึ้นมากเดินได้แต่ว่ายืนนานๆไม่ได้ แกคงจะทำบุญมาบ้างก็เลยช่วยให้แกพ้นจากการเดินไม่ได้มาเดินได้ถึงไม่ปกตินักก็ตามแกทำงานหนักไม่ได้เป็นเพียงพ่อครัวหุงข้าวปลาไว้ให้ลูกเมียที่กลับมาจากทำงานได้กินกัน เรือก็ขายไปเพราะไม่มีใครดูแล ส่วนตัวนุกูลเองก็มีความสุขทุกข์ไปตามประสา ครับนี่ก็เป็นคำพูดของคุณนุกูล อยู่หาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับซึ่งได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอำนาจเร้นลับของเหรียญร.5แล้วก็เวรกรรมที่พ่อของเขาได้ทำไว้ตกทอดมาสู่ลูกๆก็ต้องรับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เรื่องของอาถรรพ์หินบดยาเนี่ยท่านผู้ฟังเป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นที่ จังหวัดสมุทรสาคร ปู่ผลเนี่ยแกเป็นหมอยาโบราณร่ำเรียนวิชาสืบต่อจากทวดพ่อของปู่อีกที บ้านปู่ผลกับย่าทองอยู่เนี่ยสมัยนั้นผู้ป่วยจะมาขอเจียดยากันทุกวัน เป็นยาต้มบ้างยาลูกกลอนบ้างขี้ผึ้งใส่แผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ ปู่ผลเนี่ยเป็นคนใจดีชอบกินหมาก นอกจากรักษาคนด้วยยาสมุนไพรแล้วแกยังมีคาถาวิชาอาคม ใครมีอาการผีเข้าปอบเข้าสิงกระสือจับกินแกสามารถรู้ได้หมดทุกคน ทุกคนที่เชื่อและศรัทธาแกก็จะหายทุกราย ชื่อเสียงร่ำลือไปไกล แต่เรื่องทำเสน่ห์เล่ห์กลนี่แกไม่เอา แกจะสร้างแต่ความดี ย่าทองอยู่เองก็เป็นคนดี มีลูกสาว4 คนสวยทุกคน แต่งงานแยกเรือนไปอยู่ที่อื่นจะมีก็แต่ลูกสาวคนโตที่ปลูกเรือนอยู่ติดกับพ่อแม่ เพราะว่ารักแล้วก็เป็นห่วงพ่อแม่มาก ปู่ผลก็ได้ลูกเขยคนโตนี่แหละ ที่ไปเป็นเพื่อนเวลาหาสมุนไพรบางอย่าง ก็ต้องพายเรือไปหาซื้อมา ที่บ้านปู่ผลจะมีหม้อดินวางซ้อนกันมากมาย ใครมาซื้อยาต้มครั้งแรกก็จะซื้อหม้อดินไปด้วย เวลาวันพระจะมีแสงสว่างจากหินบดยา ปู่จะกราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำ หินก้อนนี้มีไว้สำหรับบดยา ยาหอมยาลูกกลอนนี่จะต้องบด เสร็จแล้วเวลากินก็เอาน้ำผึ้งผสมเป็นก้อนกลมๆกินง่ายแล้วก็หวานหอม จะมีหินเป็นแท่งกลมอันนึงเอาไว้จับบดแล้วก็เป็นแท่นใหญ่พอประมาณ รองรับผิวเรียบเป็นมัน ปู่บอกว่ามันสืบทอดมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ปู่ผลแกมีหลานวัยกำลังสนอยู่5 คน ผู้ชาย4 คนผู้หญิงคนหนึ่ง บางวันมันก็พาเด็กเพื่อนบ้านมาวิ่งเล่นกันที่ลานบ้านหลายคน มีอยู่วันหนึ่งย่าอยู่กำลังฝัดข้าวอยู่ ช่วงนั้นต้องตำข้าวกินเอง เวลาที่ได้ข้าวใหม่มาเพื่อนบ้านก็จะเอามาให้ ย่าก็จะตำข้าว หลานคนกลางก็เล่นซ่อนหา ช่วงนั้นเป็นเวลาบ่ายแล้ว ผู้คนที่มารักษาการป่วยก็เริ่มทยอยกลับกันหมด ก็มีเพื่อนของหลานเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนเรือนเพื่อซ่อนตัว ก็ไปเหยียบเอาแท่นหินที่ใช้บดยา เสร็จแล้วก็ไปแอบอยู่หลังตู้ที่เก็บสมุนไพร ปู่ผลแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็นั่งเคี้ยวหมากนั่งอมยิ้มดูหลานๆมันเล่นกัน สักพักหนึ่งเจ้าเด็กที่วิ่งขึ้นเรือนคนนั้นก็ร้องไห้เสียงลั่นบ้าน ปู่ผลก็ตกใจ เอ็งร้องทำไมวะฮะ แมงป่องหรือตะขาบกัดเอ็งหรือเปล่าไหนออกมาสิ หนูเดินไม่ได้อะเด็กว่าอย่างนั้นปู่ก็รีบไปอุ้มออกมา ทุกคนก็วิ่งขึ้นเรือนมาดู ลูกสาวปู่ผลก็ถามว่าเอ็งเป็นอะไรไอ้เปีย หนูปวดขาทุกคนมองมาที่ขาเด็กก็เห็นว่าขาขวาบวมเนื้อแทบจะปริแดงก่ำทีเดียว พ่อเด็กมันขาหักเหรอพ่อ ขามันไม่หักหรอกมันวิ่งมาเหยียบหินบดยาครูบาอาจารย์เขาคงจะทำโทษมัน ใครก็ได้ไปตามพ่อแม่มันมาที หลานชายคนโตก็วิ่งไปตามพ่อแม่เด็กมา พอเห็นขาลูกถึงกระสุดเลยมันบวมน่ากลัวมาก ปู่ผลก็บอกว่าเอ็งไม่ต้องตกใจเสร็จแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วก็ให้พ่อแม่เด็กนะกราบขอขมาหินบดยานั้น ปู่ผลก็จุดธูปให้ทุกคนไหว้ เมื่อขอขมาเสร็จปู่ผลก็เอาน้ำมันในโหลที่เป็นสีเหลืองมาทาให้ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักปรากฏว่าเจ้าเปียนยกขาได้ไม่เจ็บไม่ปวด แต่ว่าอาการบวมยังไม่ยุบพ่อแม่เด็กก็โล่งอก พรุ่งนี้เอ็งเอากล้วยน้ำว้ามะพร้าวอ่อนแล้วก็หมากพลูมาไหว้แต่เช้านะ ตอนพระอาทิตย์เริ่มขึ้นปู่ผลก็บอกกับพ่อแม่เด็กอย่างนั้น ข่าวว่าหินบดยามีผีสิงก็ล่ำลือกันไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครกลัวกลับศรัทธายิ่งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2481 ปู่ผลตายไม่มีใครสืบเชื้อสายหมอยา ย่าอยู่ก็ตายในเวลาไล่เลี่ยกัน ลูกเขยก็นำหินมาตั้งไว้บนโต๊ะในห้องพระก่อนที่จะเอามาก็กราบไหว้ก่อน บ้านปู่ผลนี่เก่ามาก ลูกเขยก็เลยถวายวัดไปทำศาลา ได้ศาลาหลังใหญ่พอสมควรเป็นการทำบุญให้ปู่ผลกับย่าอยู่ด้วย บ้านนี้เป็นบ้านไม้สักทั้งหลัง แต่ก็ไม่มีลูกคนไหนเอา บ้านปลูกไว้ตั้งแต่รุ่นทวดนานมากแล้วก็น่าจะอนุรักษ์ไว้แต่ลูกๆกลับไม่เอา พอมาถึงรุ่นหลานลูกสาวปู่ผลตาย ลูกเขยปู่ผลตาย หลานชายคนที่สี่ก็ปลูกบ้านใหม่ หรือบ้านพ่อแม่แล้วก็เอาหินไปวางไว้ที่ข้างศาลพระภูมิ ตากแดดตากลมอยู่อย่างไม่มีคุณค่าเพราะว่ากลัวหิน พี่น้องคนอื่นๆก็มีครอบครัวกันไปหมดไม่มีใครเอาหินไปสักคน เพราะต่างก็รู้ว่ามีวิญญาณหมอยาหรือว่าปู่ทวดอาจจะสิงอยู่ หลานชายคนโตของปู่ผล มีลูกโตๆกันหมดแล้ว ลูกสาวที่เป็นหลานคนโตชื่อทองดำเธอแต่งงานแล้ว ตอนที่เธอนั่งเล่นกับลูกสาวคนแรกของเธอทองดำก็ได้ยินเสียงผู้ชายมาพูดข้างหูว่าทวดจะให้หวยเอง ให้รีบไปดู เดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วทวดจะถือศีลจะมาบอกไม่ได้ ทองดำก็เลยมาเล่าให้พ่อของเธอฟัง พ่อก็บอกว่าหินนั้นมีอยู่จริงอยู่กับอาคนเล็ก เธอกับสามีก็พากันไปหาอาบอกอาว่าทวดให้มาเอาหวยที่หินบดยา ขอดูหินหน่อยได้ไหมอ่ะ อาก็บอกอยู่ข้างศาล ทองดำก็บอกให้สามีลองถูดูแต่สามีไม่กล้าเธอก็เลยถูเอง ก็เห็นตัวเลขสองตัวขึ้นชัดเจน ทองดำก็เลยบอกอาว่าได้เลขอะไร อาก็บอกว่าถ้าออกเลขนี้จริงนะกูจะสร้างศาลแล้วเอาหินไปไว้ในศาล พอหวยออกก็ปรากฏว่าเลขก็ออกที่ทวดพูดข้างหูนั่นแหละ แล้วก็เป็นเลขที่เห็นตรงหิน ทองดำเนี่ยถูกหลายหมื่นเธอไม่เคยแทงหวยเยอะเท่าขวดนี้มาก่อน ทองดำดีใจส่วนพ่อนั่งซึมเพราะไม่ได้แทงไม่เชื่อว่าทองดำจะได้ยินจริงๆทองดำก็นำของไปไหว้แล้วก็ไปถามอาว่าถูกหวยหรือเปล่า อาบอกไม่ได้แทงเพราะไม่เชื่อ เสร็จแล้วอาก็ไม่ได้สร้างศาลให้อย่างที่พูดไว้ด้วย ตกเย็นวันนั้น อาก็เหยียบโดนตะปูยาวเป็นนิ้วดึงไม่ออก อากำลังจ้างให้คนมาปลูกร้านค้าให้ ก็เลยต้องไปหาหมอฉีดยากันบาดทะยักแก้อักเสบแต่กลับปวดแผลมากเดินไม่ได้ร้องครวญคราง อาสะใภ้จึงบอกว่าทวดที่สิงอยู่ที่หินเนี่ยแกโกรธ ที่ไม่สร้างศาลให้หรือเปล่า เช้าอีกวันอาก็เลยให้คนที่มาปลูกร้านค้า สร้างศาลให้ก็เป็นที่น่าแปลกใจ อาเดินได้หายปวด หลายคนจะยกหินวางในศาลแต่อาไม่ให้ใครจับ อาจุดธูปไหว้แล้วก็เอาหินไปวางในศาล ต่อมาทองดำเนี่ยได้ยินปู่ทวดมาพูดว่าจะมาอยู่กับเธอ ให้เธอไปขโมยมาเก็บรักษาไว้ในบ้าน ถ้าเองรักปู่ทวดเองจะต้องเอาหินมาเก็บไว้ ทองดำก็ลุกขึ้นกลางดึกเลยแล้วไปขโมยหินมาซ่อนไว้ที่บ้านเธอช่วยกันกับสามี ปู่ก็กระซิบว่า เอามาแล้วนะเอ็งจะจนแทบจะไม่มีกินนะ แต่วันข้างหน้าเอ็งจะรวย เอ็งจะรักษาคนได้แล้วก็จะดูดวงได้รู้เหตุการณ์ข้างหน้าได้ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ๆทองดำเนี่ยไปทักป้าข้างบ้านว่าระวังตัวเนี่ยจะเจ็บหนัก เพียง3 วันป้าคนนั้นก็ล้มเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก แล้วก็ยังไปทักอาคนที่สองว่าระวังจะเสียของรัก อีกไม่กี่วันรถกระบะป้ายแดงของอาก็ถูกขโมย ข่าวที่ทองดำทักใครแล้วเป็นจริงก็แพร่กระจายไป ทองดำก็เลยไม่กล้าทักใครอีก อยู่ต่อมาปรากฏว่าเธอก็จนลงจนลง แต่เธอก็ยังยืนยันว่าจะเอาหินไว้ เธอยังบูชาหินบดยาของทวดไว้เหมือนเดิม แล้วเธอก็รู้สึกว่าเธอรักหินก้อนนั้นมากขึ้นทุกวัน ตอนนี้เสียงกระซิบนี่เธอไม่ได้ยินอีกแล้ว แต่อยู่ๆทองดำก็จับเส้นนวดให้คนหายจากอาการต่างๆได้โดยที่ไม่ได้เรียน ตอนนี้ทองดำก็ยังจนอยู่ แต่เธอก็ยังไม่คิดจะเอาไปคืนอา ตอนนี้อาน่ะรวยมากตั้งแต่เอาหินมา ทองดำนะคิดว่าตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้มีข้าวกินวันๆก็พอแล้วเธอปลงได้ แต่สามีนี่ปลงไม่ตกปรากฏว่าเลิกราไป แต่เขาก็ไม่ได้มีใหม่ยังอยู่กับลูกสาว2 คน ส่วนตัวทองดำย้ายออกมาอยู่กระต๊อบเล็กๆอุ้มเอาหินมาด้วย ใครเรียกไปรักษาคนปวดแขนปวดขาปวดเอวเธอก็ไป แต่ใครจะดูดวงเธอจะดูให้เฉพาะคนดวงดี คนที่เธอรู้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเธอจะไม่ดูให้ พ่อแม่ของทองดำก็บอกว่าวันข้างหน้านี่จะแบ่งมรดกที่มีให้ มันก็พอมีทางที่จะทำให้ทองดำดีขึ้น แต่ทองดำก็คิดจะโอนให้ลูกทันที เธอจะขออยู่เงียบๆตอนนี้เธอมีความรู้สึกว่าปู่ทวดอยู่กับเธอ บางวันจะได้กลิ่นน้ำอบเธอยังแปลกใจว่าเธอยกหินย้ายมาอยู่กับเธอได้ยังไง ทั้งที่ตอนขโมยมานี่แค่หินก้อนกลมก้อนเดียวเธอยังยกแทบไม่ไหว แต่ว่าตอนเลิกกับสามี เธอยกทีเดียว2 ก้อนยังไหว หินและวิญญาณหมอยาของบรรพบุรุษคงอยากจะอยู่กับเธอจริงๆทุกวันนี้พวกอาทุกคนหรือว่าพวกพี่ๆน้องๆก็ยังไม่รู้ว่าหินหายไปไหน นอกจากพ่อแม่ลูกและสามีของทองดำเท่านั้นที่รู้ สิ่งที่เธอหนักใจก็คือถ้าทองดำตายใครจะเก็บรักษาหินต่อไป นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เป็นเรื่องจริงครับ ปัจจุบันนี้ทองดำอายุ60 กว่าแล้ว เธอเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนสนิทฟังครับ